ปลานิ่นก็มีครับพี่น้องคุณปลานิ่นปลานิ่น สวยๆงามๆ ปูจ้ะปูปูปูใหญ่ๆปูตัวใหญ่ สดๆยังบ่อน้ำบงแบกบกแบกอยู่ครับ ปูนปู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 มีน้ำจิ้มให้เรียบร้อยแล้วครับหอยมีทุกอย่าง มีด้วยนี่ หอยยังก็เพิ่นเอิ้นพี่น้อง หอยนางรม แซ่บแซ่บหวานหวานกุ้งก็มีครับ กุ้งก็มี กุ้งสดๆยังบ่อนน้ำบอกๆอยู่ ม่วนนี่เพิ่นนอกน้ำแข็งไว้ครับ มันตัวใหญ่ ไปครับไปต่อไปต่อพี่น้อง เลาะไปเลาะมาเกือบขาดแวะมาซื้อเกือบได้ครับ <laughs> นี่คือเกือบหรือว่ารองเท้าครับ มาเข้ามาครับตลาดไฟเบิดเฮานี่ล่ะพี่น้อง มักเสื้อผ้าก็เลือกเอางามๆสวยๆเพิ่น เลาะหลายก็เกือบขาดครับพี่น้องแวะมาเด้อพี่น้องมาซื้อ มีทุกวันครับเปิดทุกวัน หรือมักกินส้มบ่ มะม่วง ครับมะม่วงมีถึงเบาบ่เบา แบบหนักแบบเบามีครับ กล้วยมันหวาน กล้วยมันหวานมะขามป้อมมะขามบ่ป้อมมีเบิดครับ โอ้แกงว่างได้สบายครับดองให้เรียบร้อยก็มีมีน้ำจิ้มให้ เรียบร้อย สายทอดครับสายทอด ทอดหนังไก่ทอดเห็ด พูน ฮ้อนฮ้อนสดสดฮ้อนฮ้อนบ่เชื่อก็ลุยเบิ่งโลดพี่น้อง ลุยเบิ่งเลยสดสดร้อนร้อน ป๊าดถึงใหญ่ถึงยาวถึงใหญ่ถึงยาวพี่น้อง หมากสะตอบ่แม่นกฐินมาเข้ามา เข้ามาตลาดไฟเบิดมาเลือกซื้อเลือกหากันได้ครับสตองามๆถึงใหญ่ถึงยาวหุ่นบ่บ่ใหญ่จังได๋เบิ่งพี่น้องเม็ดบักใหญ่หนึ่ง โอ้ยตาสะออนครับ มาทางนี้ก็สายทอดอีกแล้วพี่น้องสายทอด โอ้ยปลาซิวแก้วทอด หอมๆกรอบๆครับ มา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 แวะเข้ามาครับ ตลาดไฟเบิด กองก้นกุดจูดอยู่พุ่นพี่น้อง ไก่ ไก่เป็นโต เฮ้ย มามักเป็นโตบ่ สับให้นำเลยครับ ตัวนี้สิแม่นต้มแซ่บพี่น้องต้มแซ่บบ่ทันได้ซอย แม่ค้าลากหนีแหละย้านกล่อง กลับมาเบิ่งกันแหน่ทางพี่พี่น้อง แกงอ่อม แกงอ่อมบ้านๆครับ แบบแซ่บๆบ้านๆก็ได้ในเมืองก็ได้แกงเห็ดแกงอ่อม โอ้ย มักแบบไหลก้อยต้มก้อยต้มลาบก้อยซอยแซ่
ก้อยขมต้มแซ่บ
โอ้ยก้อยขมๆต้มแซ่บ ต้มมีเป็นหม้อสองหม้อพี่น้อง เบิ่งติ เขามาเลยครับ มักน้ำหรือบ่มักน้ำจัดให้ครับ ตลาดไฟเบิดครับมีทุกวันมีทุกวัน ราคาเพิ่นว่าตามป้ายนี่ละบ่ต้องต่อกันดอกว่าซั่น ยุคไฮเทค ยุคดิจิตอล เนาะ ของง่ายๆบางทีแม่ค้าตักไปให้แล้วมาหยิบเอาจ่ายเงินออกเมื่อเลยครับ บ่ต้องรอคิวคือรถติดไฟแดง ไปไปต่อพี่น้องเฮา แว่นต่อ มาทางนี้มีเพลงพี่น้องฟังเพลงบาน สมพักบ่ มา ทางนี้เป็นสมเลยครับ อันนี้ก็ปลาจอม ปลาซิวแก้วจอมกุ้งจอม อืมน้ำพริก กะปิ มีเบิดทุก น้ำพริกปลาทั่วปลาทู โอ้ยพูนครับหน่อไม้มุกหม้อกำลังตัก ฮ้อนๆเลยครับ มามา สายผัก สายเขียว เบิ่งที่เพิ่นลวกเพิ่นนึ่งมาให้เรียบร้อยแล้ว ส้มก็เป็นห่อเป็นห่อส้มงัว ส้มหมู เลือกซื้อเลยครับตลาดไฟเบิดมาพี่น้อง มีทั้งหมกทั้งแกงหน่อไม้ก็ได้ โอ้ย มันสิยากหยังเขาเพิ่นก็นึ่งไว้ให้เลยพี่น้องนี่ พุ่นพุ่นพุ่น อืม <laughs> ตลาดไฟเบิดครับพัทยาเฮานี่ล่ะเขามานำหนุ่มเมืองชลเขามา เพิ่นขายคู่มื้อคู่มื้อ ครับ แวะเข้ามาครับแวะเข้ามาต้มขาหมู ตักเป็นถุงเลยครับสบาย โอ้ยสายผัดสายแกงพี่น้อง แกงอ่อมแกงอ่อมผัดหอยลายมาเบิ่งเอาติพี่น้อง สั่งเอาเลยสิเอาเท่าไหร่สั่งเพิ่นโลดเพิ่นตักให้ครับพี่น้องเดี๋ยว แวะเข้ามาครับตลาดไฟเบิด เบิ่งติ แน่มาทางนี้เฮ็ดคอรอเคแดนี่ก็ สามารถแซ่บได้หวานได้อร่อยได้คือกันครับมาเบิ่งครับ มีฮอดปลาทูน่า โอ้ยยำสาหร่ายเบิ่งติพี่น้อง บ่ค่อยจักปานใดดอกหนุ่มเมืองชล มีทุกรสครับมีทุกรสเบิ่งที่ผลเลือกเอาตามป้ายเลยมากก็สีเอาโลดแม่ค้าคีบให้ ครับ ทำร้อนๆได้ทำสดๆร้อนๆได้เบิ่งติ หม้อไฟเพิ่น มามาอีกสายแกง สายแกงสายต้มแซ่บพี่อยู่ฝั่งทางนี้ เอาแบบไรพี่น้อง หูหมูก็มีหูหมู หูหมูหั่นให้เรียบร้อยมากก็ขีบเอาขีบเอาเสียวเท่าไรก็เอาไป พี่น้องเพิ่นย่ำตัวโอ้เพิ่นย่ำบ่เนาะ หืม แบบน่าอร่อยเลยครับพี่น้อง ยำน่าอร่อย <laughs> เออ ไปไปไปผมพากลับ พลาดบ่ได้ครับต้องกลับหลังหันมาฟังทางนี้เบิ่งที่ทอด เนื้อทอดทอดเนื้อเนื้อทอด แดดเดียวว่าซั่นสองแดดก็มีว่าซั่น คันสองแดดมันสิแห้งโพดว่าซั่นพี่น้องเบิ่งแหน่ ตัวนี้คือบ่ทันได้ถือไฟจักไฟพี่น้อง แบบเอามาทอดเองก็มี อ่า แบบนี้คือ เพิ่นทอดให้เรียบร้อยแล้วข้าวเหนียวเพิ่นก็มีให้พร้อมเลยพี่น้องเบิ่งติ แวะเข้ามาสนใจตลาดไฟเบิดบ่ไกลครับบ่ไกล ในพัทยาเฮานี่ล่ะ พุ่นทางพุ่นขนมเอ้าขนมเพราะว่า ปลาทุงปลาทอดกรอบทอดมันมีเบิดพุ่นหัวหมูบักใหญ่ขาหมูบักใหญ่หนึ่ง ไป สิพากลับแล้วครับ กลับเมื่อตัวพี่น้อง มาทางนี้ก็ห่อตอดปอดแตดแปลงเบิ่งพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง สายเขียวสายนี่บ่มีเขาว่าซั่น รับประกันบ่มีเขา พวกสำหรับ ลดน้ำหนักหรือว่าควบคุมอาหารมาแวะเข้ามาครับ ก๋วยเตี๋ยวว่าซั่น ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน เออหนุ่มเมืองชลก็ฮอกก็พอนี่ล่ะครับ บ่ค่อยได้เลาะตลาดจักเทื่อเนาะครับเนาะ หันกลับมาเบิ่งแหน่พี่น้อง เทิงใหญ่เทิงยาวเทิงขาวเทิงเทโอ้ยมาโพดแต่พี่น้อง มักแบบไรมักสมสมบ่หรือบ่มักสมมักเส้นมักข้าวสั่งเอา
สั่งได้เลย
สั่งได้เลย ตามสั่งเลยครับ
แซ่บพร้อม
เสียบเสียบเทิงใหญ่เทิงยาวพอแล้ววะไป เมื่อเฮา หาทำเมนู บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นเมื่อพุ่นแห่งหลาย ทายไปหลายก็ถือผู้สาวป้า บ่เอาหรอก ก็สิหาย บ๊ายบายบ๊ายบายพี่น้อง เก็บตกให้อีพอเราเนี่ย โอ้ยสร้างผาด มะม่วงมะม่วง มะม่วงกวนมะม่วงอิหยังดะชื่อเพิ่น ข้าวเหนียวหมกม่วงข้าวเหนียวทุเรียนพี่น้อง จัดให้เรียบร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับควักกระเป๋าออกซื้อ ใส่ถุงเมื่อเลยเพิ่น ที่ใหม่ๆสดๆแกะไปนำครับทำไปนำขายไปนำ เบื้องที่แม่เรากำลังแพ็กกล่องอยู่ สดๆร้อนๆอ่าของแท้บ่ได้แพ็กมาแต่บ้านเลยครับแพ็กอยู่กับหม่องเด้อ
แซ่บพร้อมแซ่บพร้อม
ไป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  นะเว้าหลายยายห่างมันหิวข้าวพี่น้องไปไป หาเฮ็ดกับข้าวเฮา